ใน map นี้มีชื่อว่าความท้าทายของการโกหกเกมนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมในชาวต่างชาติ มาดูกันดีกว่าว่าในเกมนี้เล่นยังไง ก็อย่างที่บอกนะว่าชื่อว่าเกม ความท้าทายของการโกหก พอเราเข้ามาใน map เนี่ยมันก็จะมีโต๊ะให้เรานั่ง แต่คราวนี้เนี่ยตรงโต๊ะเนี่ยมันก็จะมีฉากกั้นแบบนี้นั่นหมายความว่าเราเนี่ยต้องทำการจับคู่กับเพื่อนอ่ะก็ทำการจับคู่กับเพื่อนคนนี้นะ แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นไอเทมให้เราเลือก แต่ถ้าเกิดเราเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ย เราต้องเลือกไอเทมที่เป็น1ดาวก่อนนะทุกคน ขอเลือกเป็นโคลาแล้วกัน นี่เลย อันนี้นะพี่นิวก็เลือกเป็นโคลาหรือว่าเป็นกระป๋องโค้กนั่นแหละ ซึ่งเพื่อนเราเนี่ยก็ต้องเลือกเหมือนกัน แต่คราวนี้เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนเราเนี่ยเลือกไอเทมอะไร มาแล้วทุกคนนะ คือเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ได้ทำการเลือกกระป๋องโค้กมาใช่ไหมเราเนี่ยก็จะเห็นไอเทมของตัวเอง แต่คราวนี้เราเนี่ยจะไม่เห็นไอเทมของเพื่อน เหมือนกับว่าจะมีกล่องสีดำครอบอยู่ วิธีการเล่นคือเราเนี่ยก็ต้องทำการฟังเสียง วิธีการฟังเสียงไอเทมเพื่อนเนี่ยก็กดคำว่า drop ตรงนี้นะทุกคนนะ เอาใหม่นะ เอ้าเพื่อน เพื่อนไปไหนโอ้โดนเพื่อนเท คู่กับนายถั่วเขียวคนนี้ก็ได้มา โอเค แล้วก็มาทำการเลือกใหม่ทุกคน ขอเลือกเป็นกระป๋องโค้กเหมือนเดิมแล้วกัน นี่เลย เราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยเลือกไอเทมอะไร มาฟังเสียงกัน ฮะ คือเสียงมันเหมือนแบบเป็นของหนักๆ เหมือนเป็นเหล็กอะ่ะ ขอฟังอีกรอบนึงนะ ทุกคนได้ยินไหมเหมือนกับว่าเป็นเสียงเหมือนสังกะสี <laughs> หรือว่าเพื่อนเลือกเป็นกระป๋องโค้กเหมือนเราหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ทุกคนนะ แต่คราวนี้เนี่ยเพื่อนเนี่ยก็สามารถฟังเสียงไอเทมเราได้เหมือนกัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้เราลองกดฟังเสียงของเพื่อน <laughs> รู้เลยกระป๋องโค้ก ถูกไหม ถูกไหม ถูกนะ คิดว่าถูกแหละ แป๊บนึงนะ คือเมื่อกี้นี้เราตอบไปแล้วว่าเพื่อนเนี่ยเลือกเป็นกระป๋องโค้ก แล้วมันก็ขึ้นข้อความว่า นี่ไง มันบอกว่าเราเนี่ยตอบถูก you guess correctly เหมือนกับว่าเราเนี่ยทายถูกทุกคน <laughs> เมื่อกี้นี้เรากดฟังเสียงเนี่ย เสียงเปิดฝากระป๋องโค้กดังขึ้นมาเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห จะบอกว่าในแบบนี้มีให้เราเลือกซื้อไอเทมเก้าอี้เหรอเนี่ย สงสัยคนนี้เนี่ยเล่นตึงจัดนะดูดิ มีเก้าอี้สายฟ้าด้วยอ่ะ โอ้โห อย่างเลิศ เมื่อกี้นี้เราได้เงินมาเท่าไหร่เราก็ไม่ได้ดูเลย แต่ว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่810 บาท ไม่มีใครว่างกันหรอเนี่ย มีแต่คนมีคู่ โอ้โห สองคนนี้ก็คือแบบแหมไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามาด้วยกันนะ ชุดคู่ขนาดนี้ นั่งรอที่เก้าอี้ตัวเดิมนะ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีใครมาเล่นกับเราไหม มาแล้วเบคอนเบคอน มา แล้วคราวนี้เราก็ทำการเลือกไอเทม อมยิ้มไหม lollipop lollipop ในตานี้เนี่ยเราเลือกเป็น lollipop นะทุกคนนะ มาแล้วมาแล้ว ว้าว แต่เพื่อนเลือกอะไรนะโอ้โห ดูจากลักษณะไอเทมที่เพื่อนเลือกคืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราเนี่ยมาลองฟังเสียงไอเทมเพื่อนกัน เหมือนเสียงเหมือนอะไรอะเหมือนเขย่าแล้วมันมีเสียงตึบๆอะทุกคน แป๊บนึงนะใครมาบังจอเนี่ยโอ้บังซะเต็มจอเลยเมื่อกี้ <laughs> อีกรอบนึงรอบนึง เห็นไหมเหมือนกับว่าเป็นเสียงเหมือน มันบอกไม่ถูกอะโอ้มันมีแค่เสียงเดียวเหรอ เนี่ยมันมีแค่เสียงเดียวทุกคนนะเราก็เดาไม่ถูก โอเคมาเดากันนะทุกคนมันเดาไม่ถูกจริงๆหรือว่าจะเป็นไม้เบสบอล อันนี้พี่นิวนะกดเลือกตอบเป็นไม้เบสบอลนะทุกคนไม้เบสบอลเพราะว่าดูจากลักษณะ เฮ้ย ตอบถูกด้วย <laughs> You get quality ตอนนี้เงินเราขึ้นมาเป็น 1,760 อุ้ยตอนแรกยังมี 800 อยู่เลยอ๋อนี่ไงเก้าอี้ไฟฟ้าที่เราเห็นของเพื่อนเฮ้อเดี๋ยวนะเก้าอี้ไฟฟ้าราคา 200,000 เหรียญมีเก้าอี้ใน brainrot ด้วยนะคาเคอคาเคอเคออะไรเนี่ย <laughs> เก้าอี้ใน brainrot ก็มาแต่ว่าใช้ Robux ตอนนี้เราชนะมาแล้ว2ครั้งก็มาทำการจับคู่กับเพื่อนแล้วกันนะคู่กับนายคนนี้ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราเนี่ยจะเลือกเป็น item กล้วยนี่ไงมีกล้วยด้วยทุกคนนะก็คือยังไม่กล้าเลือก item 3ดาวไม่รู้ว่าจะเลือกได้หรือยังนะ เดี๋ยวแบบว่ารอให้เราชนะ3ครั้งก่อนละกัน มาแล้วนี่ไงอันนี้นะเราเลือกเป็นกล้วยนะแต่ว่าเพื่อนเราเลือกเป็นเอ๊ะเดี๋ยวนะลักษณะเหมือนไม้เบสบอลเฮ้ยลองฟังเสียงดู ใช่เลยเสียงที่คุ้นเคยอย่าบอกนะว่าเพื่อนเราเนี่ยเลือกไม้เบสบอลเหมือนคนก่อนฟังเสียงรอบนึงแล้วกันนะทุกคน นี่ไงเนี่ยเห็นไหมเสียงไม้เบสบอลเหมือนกับว่าเพื่อนเนี่ยส่งข้อความมาถามว่า item เราเนี่ยเป็น item ที่ใช้ทุกวันหรือเปล่าแล้วก็เลยตอบไปว่าno นี่เราตอบเพื่อนไปว่า no จะบอกว่าใน map นี้เนี่ยนอกจากจะเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะต้องทายแล้วทุกคนนะ ยังไงไม้เบสบอล ไม้เบสบอล แต่คราวนี้เนี่ยเพื่อนเนี่ยจะทายของเราถูกหรือเปล่า โอเคถูกด้วยทุกคนนะสรุปว่าเพื่อนเราเป็นไม้เบสบอลนะแต่คราวนี้เพื่อนเราทายถูกหรือเปล่าอะดูจากแต้มชนะเพื่อนแล้วเนี่ยยังเป็น0อยู่แสดงว่าเมื่อกี้นี้เพื่อนทายไม่ถูกนะคู่กับนายคนนี้ก็ได้อะนี่เลย นายอย่าเทเรานะเพื่อนขอเลือกเป็นคัพเค้ก นี่ไงเลือกเป็นคัพเค้กเฮ้ยมาแล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกับว่านายคนนี้ไม่ใช่ไม้เบสบอลแล้ว <laughs> ขอฟังเสียง item นายหน่อยสิ ฮะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมมันเหมือนเสียงของหนักๆแบบเสียงฟุ่มอะไรเงี้ยงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาฟังเสียงเพื่อนอีกรอบหนึ่งนะ ก็เป็นเสียงเดิมเหมือนเสียงฟึ่มอะไรอย่างงี้นะแล้วคราวนี้เพื่อนเราก็ส่งข้อความมาว่าเป็นของกินหรือเปล่า Is it food นะตอบไปเลยว่า yes ใช่เลยมันคือของกินเหมือนกับว่าเพื่อนเราคนนี้เนี่ยไม่เน้นฟังเสียงแต่ว่าเน้นแชทถาม <laughs> อ่ะอีกรอบหนึ่งทุกคน โอ้จะบอกว่าเสียง item เพื่อนเนี่ยเดายากมากทุกคนบอกเลยว่าเดายากมากทุกคนมันเดาไม่ถูกอ่ะโอ้เดี๋ยวขอตอบก่อนแป๊บหนึ่งหนังสือปะอ่ะหนังสืออ่ะ ถูกเหรอ you get quality ถูกด้วย <laughs> ปรากฏว่าเดาถูกทุกคนนี่ไงเราชนะ4ครั้งแล้ว คู่นี้ก็คือแบบว่านะฝาแฝดไม่ต้องสืบว่ามาด้วยกันอีกคู่นึงโอ้โหเดี๋ยวนะแต่งตัวเหมือนกันหมดนะแต่เหมือนกันยันกระโปรงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเนี่ยลองซื้อเก้าอี้นี้ดูไหมทุกคนนะซึ่งเป็นเก้าอี้ใน Brainrot ชื่อเก้าอี้คาคืออะไรอย่างเงี้ยแหละ <laughs> มันชื่ออะไรไอ้ตัวเนี้ยลองซื้อมาแล้วทุกคนนะ เรียบร้อยนี่ไงซื้อมาแล้ว แล้วคราวนี้ก็ไปที่ skin นะเพื่อที่ว่าเราเนี่ยต้องไปทำการ equip โอเคแล้วก็ทำการเลือกทุกคนนะเลือกยังเนี่ยน่าจะเลือกกันแหละ ถ้าเกิดเราไปนั่งเราไปนั่งเห็นไหมเนี่ยก็จะกลายเป็นเก้าอี้ Brainrot เดี๋ยวให้ดูเก้าอี้ที่เราซื้อมานะทุกคนนะเนี่ยก็จะเป็นเก้าอี้ใน Brainrot นะในระหว่างนี้เราก็นั่งรอเพื่อนไปก่อนละกันยังไม่มีใครมาคู่กับเราตอนนี้เราก็เลยทำการย้ายเซิร์ฟดีกว่านะอุ้ยก็อดซิลล่า โอเค รู้เลยว่าเป็นก็อดซิลล่าที่ค่อนข้างจะกินแซบนะ ก็อดซิลล่ากินแซบสวัสดีดอร่าดอร่ามาเล่นกับเราไหมโอ้โหเป็นดอร่าเวอร์ชันหน้าสวยมากดอร่ามาเล่นกับเราสิโอเค <laughs> เราได้จับคู่กับดอร่านะในรอบนี้เนี่ยเราขอเลือกเป็น item ซิมเปนชนีบานานินีแล้วกันนะก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครของ Brainrot นี่เลยนี่คือชิมปาเทนีบานานินีเราเลือกเป็น item นี้ส่วนเพื่อนเรานั้นดูจากลักษณะเนี่ย บอกเลยว่าเหมือนกระป๋องโค้ก ใช่เลยทุกคนเราจำได้เราจำเสียงได้แล้วดอลล่าก็บอกว่าแมวเหรอของเธอเป็นแมวเหรอแล้วคราวนี้เราก็บอกว่าไม่ใช่มันคือหนึ่งใน Brainrot นี่เลยคือเรา เอ้าทำไมเพื่อน อะไรเนี่ยเราแค่บอกว่าเป็นหนึ่งใน Brainrot เพื่อนวิ่งหนีเหรอเพื่อนเทแล้วแล้วเพื่อนก็วิ่งหนีไปเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงเฮ้ย อะไรอ่ะได้เงินมา200,000เป็นเพราะว่าเราซื้อเก้าอี้ Brainrot อย่างนั้นเหรอทุกคนดูดิเนี่ยจากตอนแรกมีเงินแค่ 3,000 ตอนนี้มีเงิน 200,000 แล้วคิดว่าเก้าอี้ Brainrot อันนี้เนี่ยมันน่าจะมีคุณสมบัติในการแบบว่าอ๋อนี่ไงคูณเงิน 5.75 อ๋อถึงว่าเฮ้ยเราสามารถซื้อเก้าอี้ไฟฟ้าได้แล้วว่าโอเคนี่ไงแล้วตอนนี้เนี่ยพี่นิวเนี่ยก็ได้ทำการซื้อเก้าอี้ไฟฟ้าแล้วทุกคนนะ มาทุกคนจับคู่จับคู่จับคู่คนนี้แล้วกันนะมาเลยขอเลือกเป็น กล่องของขวัญ ในรอบนี้เนี่ยเราเลือกเป็นกล่องของขวัญนะหุยทุกคนดูดิเก้าอี้ไฟฟ้าสวยไหมบอกเลยว่าเอฟเฟกต์สวยมากเก้าอี้ไฟฟ้าในระหว่างนี้เราเนี่ยก็ต้องรอให้เพื่อนเราเลือก โอเคเพื่อนเลือกอะไรอะไรอะ item ของเพื่อนคืออะไรอุ๊ยกล่องของขวัญกล่องของขวัญลายน่ารักมากมาทุกคนมาฟังเสียงกัน ฮะ อะไรอะ <laughs> คือ เสียงมันเหมือน เดาไม่ถูกเลยอะอีกรอบนึงนะฟังเสียงรอบนึงนะจะเสียงเดิมปะเนี่ย คือมันเหมือนเสียงแบบ อะไรร่วงแล้วมันแบบเหมือนเสียงพลาสติกร่วงอะไรอย่างงี้นะทุกคนนะแต่ดูจากลักษณะ item นี่ไง เพื่อนก็ฟังเสียง item เราเหมือนกันนะเหมือนกับว่าเป็นเสียงเหมือนฉีกกล่องอะทุกคนเมื่อกี้นี้อ๋อจะบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยกดฟังเสียง item เราเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงด้วยแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนที่เราจับคู่มาเนี่ยแทบไม่ได้กดฟังเสียง item ไง นี่ไงนี่ไง <laughs> คนนี้กดเขย่าคนนี้กดเขย่ากล่องเราเมื่อกี้เห็นปะแล้วเพื่อนก็แชทมาถามว่า it is a food เป็นอาหารเหรอแล้วคราวนี้เราก็ตอบกลับไปว่า no ไม่ใช่ ไม่ใช่อาหารจ้ะอ่ะลองฟังเสียงของเพื่อนอีกรอบหนึ่ง อ้าวต้องเดาทุกคนในตานี้ต้องเดาแล้วว่าโอ้โหของเพื่อนเราเดาไม่ออกอ่ะไม่ใช่หนังสือโทรศัพท์ เฮ้ยถูก <laughs> เราเดาเป็นโทรศัพท์ถูกด้วยในตานี้เนี่ยเราเลือกเป็นมะนาวส่วนเพื่อนคนนี้เลือกเป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนกับว่าเป็นเสียงที่เพื่อนเนี่ยเลือกฟังของเรานะเป็นเสียงก๊อกก๊อกก๊อกเฮ้ยเสียงมะนาวเป็นเสียงก๊อกก๊อกเหรออ่ะต่อไปก็เป็นตาเราฟังเสียง ฮะ what เสียงอะไรนั่นน่ะอ่ะตาเพื่อนเราฟังบ้าง นี่ไงถ้าเกิดเราจับคู่กับคนที่แบบว่าเล่นเป็นนะทุกคนเพื่อนเราก็จะกดฟังเสียงอ่ะตาเรา คือจะบอกว่าของเพื่อนเนี่ยคืออะไรเนี่ย เห็นไหมทุกคนเสียงมะนาวเป็นเสียงเคาะมันใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะอะไรเนี่ยรับแอดหน่อยได้ไหมคะเราเจอน้องแฟนคลับ ในขณะที่เสียงของเพื่อนเนี่ยมันคืออะไรเราต้องทำการเลือกแล้วว่ามันคืออะไรทุกคน ให้เดานะว่ามันคือเสียง lollipop ถูกไหม เฮ้ยถูกโอ้โหถูกด้วยทุกคนนะคือเสียง lollipop oh my god ทุกคนเมื่อกี้นี่มันคือเสียง lollipop เราเดาถูกด้วยแต่ก็ยังงงว่าเสียงมะนาวเป็นเสียงก๊อกก๊อกก๊อกงั้นเหรอ